โอ้ย ทางพี้นะครับ อีหยังหมู่นี่ ไม้หีบไต่ได้ ไม้หีบที่ย่างหนีแล้ว โอ้ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เลยเด้อนะครับ นี่ เข้าแถวกันย่างยักเลย ขายจักพันจ้า สามไม้ 10 พัน สามไม้ 10 พัน 10 พัน 20 บาท สามไม้ 20 นะครับ ขายถืกแฮงตัวนี้ เบิ่ง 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 ย่าง เบิ่ง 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 โอ้ย ย่างเป็นวงกลมเลยบัดนี้ กะปูแล้วเด้อ เจ้าเฮ็ดเองอยู่บ่ บ่ นึกว่าเจ้าไปนั่งเอามันใส่ไม้หีบนี่ ชื่อหยัง
ชื่อวินดี
แข้วไปไส <laughs> แข้วเสียไปไสข้างเนึง เล่มหนึ่ง เอาแล้ว แล้ว มาเอา
ขอบใจ
ขอบใจ ได้แล้วบัดนี้ มา มาดู ชื่อหยังน้อยๆ นี่
ชื่อฮัด
ชื่อฮัด อยู่ ป.ใด
ป.2
ป.2 โอ้ ใหญ่ขึ้นมาสิผู้งามเลยนี่ ใส่ยิ้มเบิ่ง แข้วยังครบ เอา ส่ำหมู่เด้อ ขอบใจ
พี่น้องเอ๋ย เก็บเอาความอ่อนล้ามาเป็นหนทางไต่ เก็บเอาความทุกข์ยากฮ้ายมาเป็นไต้ตื้มกระบอง เก็บเอาความขัดข้องหมองหมางทางนาย มาเป็นผ้าขี้ฮ้ายถูหม่องบ่อนด่างดำ เก็บเอาความปวดซ้ำต่ำทั่งแม่นทางใน เก็บมาเป็นแฮงใจต่อเติมเสริมทาย แทนกายและใจสู้บูทางม้างส่วง เก็บเอาสิ่งทั้งปวงมาเป็นยาหยอดต่อย ใจดวงน้อยให้สู่ฝัน ซะแล้วพี่น้องเอ๋ย
แม่ค้าสู้ชีวิต กลิ่นหอมไปไกลเลยกะละแมนทีเดียวนะครับ ด้านนี้ครับ บักเขียบใหญ่ เขียบใหญ่เมืองลาว กำลังเหิม เพิ่นขายจังใด
โล 30 30 เงินละ
30 พันบ่จ้า เจ้าหาบมานี่บ่
โดย
โอ้ เดี๋ยวถามหน่อยหนึ่ง ถือไว้ บ่อายดอก สัมภาษณ์แหน่ ปลูกเองอยู่บ่ หรือซื้อเพิ่นมา
ซื้อ
ซื้อเพิ่นมา เจ้านี่นะหาบมานี่ ไกลอยู่บ่
ใส่รถ
โอ้ ใส่รถ นึกว่าลาวหาบตากแดดมาหน้ากำเบิด <laughs> มันมีเนื้อมีซี้นอยู่บ่นี่น้อยนี่
มี
หน่วยจังได ขายจังได เป็นโลบ่
โล 30
โล 30 พันนะครับ 30 พันก็บ่ถึง 100 เด้อนะครับ เห็ดอีหยังล่ะแม่
เห็ดเผิ้งหวานตัวนี้
ซ้ำบ่ปี จักบาทน่ะนะ จักพัน
ตัวนี้บ่
จักพัน
มันถืก 200
200 ก็แสนน้อย
เออ แสนหนึ่งเนาะ
เห็ดปวกเฒ่านี่เด้จ้ะ
ปวกเฒ่านี่เท่าใด ตัวนี้ 20 พัน
เบิดมีแล้วบ่นี่ คือขี้ถี่แท้ มีส่ำนี้บ่
เบิดบ้านเบิดเมืองแล้วนี่
ได้ส่ำนี้
แม่น หมู่บักใหญ่แล้วนี่ หมู่บักใหญ่ว่า
หมู่บักใหญ่เลย
บักใหญ่โลดนี่
เอาไปใส่กับเห็ดขม โอ้ เห็ดอันนี้
เห็ดขมตัวนั้น
เห็ดขม เห็ดขมบ่
บ่
บ่นะ เห็ดขาลายเขาเอิ้น
ขม ขม เผิ้งขม
เผิ้งขมนะครับ
นี่แหละเห็ดขานกยูงบ้านเจ้านั่น
เห็ดเผิ้งนกยูง
แม่น ขานกยูง เขาเอิ้นขานกยูงแต่บ้านเจ้า
มันกัดบ่
บ่เด้ ขานกยูงมีแต่ดีดเอา กัดบ่ได้
สวัสดีครับพี่น้องผมนะครับ มื้อนี้ขออนุญาตเช็คอินที่ตลาดหลัก 14 จำปาสัก เมืองปากเซนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ แม่ค้าแม่ขายกำลังตั้งฮ้าน มารวยกวยขวงนะครับ สินค้าแล้วแต่สิคึดหามาพ้อ งัดไง่มาเห็นนะครับ มีผักแว่น มีหน่อไม้ครับ บ่ได้ทันได้ล้างนะครับ มาแบบตะในดินเลย
สดๆ เลยค่ะ
ของป่าครับ แม่ค้าก็มาแต่ในป่าพุ้นละ บักบวบ ธุรกิจสีเขียวครับ รวมไปถึงพริกนำ พริกเผ็ดคือเมืองไทยบ่น้อ แม่ค้าคือบ่ซิมให้เบิ่งแน่เนาะ คือสียิ้มๆ รอแม่ค้าซิมบักพริก ทางพี้เด้อ บักพริกบ้านๆ ครับ แล้วก็มีเห็ดหิมะนำนะครับ โอ้ มาฮอดลาวเลย เห็ดหิมะ ยานางมีนะครับ เพิ่นกำลังจกอิหยังบ่ออกมา ยอดหยังจ้ะ ยอดบักอือนะครับ เฮ็ดจั่งใดกินสิแซ่บ คั่วแห้งๆ ซดน้ำ ซ่างว่าแท้น้อ ยอดบักอือมีนะครับ เอา เดี๋ยวพาเบิ่งตลาดบ้านเพิ่นเด้อ มันคือผักคือกันกับเมืองไทยแท้น้อ สีเดียวกันเลย สีเขียวๆ ผักขะแยงก็คือกันนั่นละ บักนาวก็คือกัน เห็ดเข็มก็คือกัน หน้าตาคนขายครับ คือกันอีกต่างหาก เปิดมีทุกมื้อบ่แม่ โดยมีทุกมื้อนะครับ ตลาดหลัก 14 ข้ามมาร้านนี้นะครับ บักพริก แล้วก็อีหยังหมูเหลืองๆ บักเอิก บักเอิกบ่แม่ค้า เอา ปกติมันมีขน นี่ขนมันไปไส เจ้าฮุกขนออก บักเอิกฮุกขนนะครับ ของบ่มีขนมันยังกินง่าย บักอือมีนะครับ ขายเป็นเงี่ยมก็ขาย อันนี้ผักขะยาบ่ เอิ้นผักหยังบ้านเจ้า เอิ้นคือกันอยู่ตัวนี้ ห่วย ข้ามมาฮอดพี้เอิ้นผักขะยาคือกัน เด้อหน้าตาแม่ค้านี่ ตะเปาะอยู่นี่ ไข่เด้อครับ 25,000 จักหน่วยบุนี่
10 หน่วย
10 หน่วย ไข่ไก่ 20,000 นะครับ 10 หน่วยคือกัน แม่มาขายไข่ ไข่เข่าก็มี พายางมาทางพี้จักหน่อยหนึ่งนะครับ ธุรกิจพร้อมกิน มีผัดหมี่ ข้าวผัด กะหรี่นะครับ ใหม่ๆ กะหรี่ปั๊บ กะหรี่สด กะหรี่ใหม่ มีจักไส้จ้า
มีไส้เดียว
ไส้หยัง
ไส้เค็ม
ห่วย ไส้เค็มพะนะ มีไส้เดียวเด้อครับ เฮ็ดทุกใหม่ทุกมื้อบ่
ใหม่ทุกมื้อ อันนี้บ่มีตัวเก่า
กะหรี่ใหม่ กะหรี่สดทุกวัน กะหรี่ปั๊บนะครับ อีหยังซั่นจ้านี่ อึลึมบึ้มบึ้มนี่
ส้มหมูอะ
ส้มงัว
โดย ส้มงัวนี่
ส้มงัวเด้อครับ ปอเปียะ ไล่มาทางพี้พ่อค้ากำลังตั้งฮ้าน บรรยากาศหลัก 14 นะครับ แม่ค้ากำลังตั้งฮ้านครับ ขายของ โอ้ย เห็ด
ดีใจแล้วที่สิได้เข้า
เห็ดหยังน้อบาดนี่
เห็ดแงะ
เห็ดหยังแม่ค้า
เห็ดแงะ
เห็ดแงะ
แม่น
แงะยังไงล่ะ คือบ่งัด คือบ่แงะเอา เห็ดหยังเกาะ
เห็ดแงะ เห็ดขมนะ
ขาลายขม
แม่น
เป็นหยังคือให้แงะ คือบ่แงะโลด
เอา แนวเห็ดมันแงะ มันบ่ได้แงะ
จักพัน
40
40 พันนะครับ 80 บาท ถ้าเป็นเงินไทยกลมๆ จาดหนึ่งต้มใส่มาม่า ได้อยู่บ่
บ่ฮู้เด้อตัวนี้เด้อ
เอาแต่สิเฮ็ดซั่น ทางพี้เด้อครับ พ่อลาวขายอันหนังต้มเรียบร้อยแล้ว มีทั้งหาง มีทั้งอิหยังเขาเอิ้นหยังนี่
ตีนมัน
เออ ตีน ผมบ่กล้าว่าตีนกับตีนซั่น ตีนงัวเด้อครับ หางงัว ขายจังได๋พ่อ โลวะ
บ่ ขายเป็นอัน
อันจักบาท อันจักกีบ
อัน 30 ปลายพัน
30 ปลายพันนะครับ เฮ็ดจังได๋กินสิแซ่บ
ต้ม
โอ้ย ต้มใส่ขี้เหล็กได้ปะ
ได้ เออ
เออ ต้มใส่ขี้เหล็กก็ได้นะครับ
ตัวนี้บ่มีของแถมเนาะ
หางเด้อครับ โตมันบ่มี แต่คือได้แต่หางมา
คั่วมาแล้ว คั่วมาแต่
โอ้
ชิ้นมันเอาไปตลาด
นึกว่าโตบ่เอา เอาแต่หางมัน
เด้ผู้นั่งขายอันเนี้ย
แม่ค้าผู้งามเด้อครับ
เย้ แม่ค้า
เฮ็ดเปิ้นๆ อยู่ ไปเก็บเองอยู่วะ ซื้อมาคือกันนะครับ เห็ดหยังเกาะ
เห็ดแงะ
ยังบ่เชื่อว่าเห็ดแงะ
เชื่อก็ได้ สันแงะก็แงะ
ตัวนี้เห็ดขมเนี่ย
ผู้ขายเนี่ย
ทางนี้เห็ดขมนะครับ อ๋อ คือกันกับเมืองไทย อันเห็ด ข้อยข้ามมาบักไกลก็ว่าสิพ้อเห็ดปวก เห็ดเผิ้งทาม เห็ดผอ มาพ้อเห็ดตาแตก เห็ดขมอีกละ หลายแฮงเด้อ จักกีบ
20 พัน
เอา 20 พันนะครับ คำนวณแล้วจักบาทเนาะ 20 พัน
เท่าไหร่เป็น
จักบาท 20 พัน
เดี๋ยวนี้
40 บาท
10 บาทบ่หรือ 20 บาท
40 บาท ประมาณนี้
20 บาท 10 บาท
40
เพราะว่า
ตัวนี้ 80 เพิ่นงัดขึ้นมาจากแม่น้ำโขงใหม่ๆ แม่น้ำของใหม่ๆ ไล่มาตั้งแต่ปลาตอง ปลาหยังนี่แม่ค้า
ปลาปาก ปลาเปียน
ปลาเปียน ปลาปาก บ้านเอิ้น เพิ่นเอิ้นปลาเปียนนะครับ ภาษาไทยอาจจะเอิ้นว่าปลาปาก ลักษณะเด่นๆ หางเหลืองๆ หางแดงๆ เอาไปลาบ เอาไปก้อย เอาไปเฮ็ดหยังหน่อยอีกเนาะ ปิ้ง อีหยังอีกเหรอ เบิดละตัวเมนูมัน ลาบ ก้อย ปิ้ง เออ ได้เท่านั้นละ เท่านั้นก็กิน เมนูมันบ่หลาย เรื่องหน้าตาแม่ค้าเด้อ ผู้งามเด้อนี่ ขายปลาบ่จ้า ใส่ปลาเจ้า โอ้ ทางพี่ปลาเรา ปลาเรางามคือเจ้าของแฮงเด้อพี่ โตใหญ่ครับ โตใหญ่ โลจักพัน โลละ 30 พันนะครับ 30 พัน คิดเป็นเงินไทยก็คิดเอาโลด เอา บ่แพงดอก บ่ฮอดร้อย บรรยากาศทางพี่นะครับ เห็ด
เห็ด เห็ด
เห็ดหยังแม่
เห็ดขาว
เห็ดขอนขาว ปลูกบ่ ปลูกนะครับ ขายจาดจักพันแม่
จาดละ 10 พัน
10 พันเท่านั้นนะครับ 10 พันกับ 20 บาทนั่นละ ผักขะแยงงามๆ 20 บาทพอได้กินอยู่นะครับ ผักติ้ว ผักเม็ก ผักโม่ง ผักขะแยง บักเขือ ไล่มา เบิ่งหน้าตาแม่ค้าครับ มีฮอดเห็ดหิมะครับ เห็ดเข็มก็มี ขายทุกมื้อบ่แม่ค้า ขายทุกวัน ผักสดๆ เด้อครับ อีหยังหมู่นี่รวมใส่กันเฮ็ดอึ้งอยู่ ผักรวม รวมอีหลี ทางพี่นะครับ เห็ดขมเพิ่นมีหลายแหน่จักหน่อยเด้อ คือบ้านเฮานั่นละ ตอนนี้เริ่มมีเริ่มหลาย ราคาก็บ่สูงนะครับ พอได้ซื้อกินอยู่ดอก เห็ดปวกก็นี่ละ เบิ่งๆ บ้านเพิ่นก็บ่ต่างบ้านเฮาดอกครับ มันแห้งมันแล้ง เบิ่งขามันติล่ะ มันคือยืนเอาดอกมันอยู่บ่นี่ ขาน้อยปานนี้ เอาเท่าใดล่ะแม่ อันจาดนี่
บ่
จักพันดี
30
เอาจัก 30 พันนี่ บ่แพงดอก บักเขือเด้อครับ งามๆ โอ้ย ทางพี้นะครับ อีหยังหมู่นี่ ไม้หีบไต่ได้ ไม้หีบที่ย่างหนีแล้ว โอ้ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เลยเด้อนะครับ นี่
มันจั่งบ่หนีบมือ
เข้าแถวกันย่างยักเลย ขายจักพันจ้า
4,000 สามไม้ 10
สามไม้ 10 พัน
โดย
สามไม้ 10 พัน 10 พัน 20 บาท สามไม้ 20 นะครับ ขายถืกแฮงตัวนี้ เบิ่ง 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 ย่าง เบิ่ง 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 โอ้ย ย่างเป็นวงกลมเลยบัดนี้ กะปูแล้วเด้อ เจ้าเฮ็ดเองอยู่บ่
ซื้อเขาคือกัน
บ่ นึกว่าเจ้าไปนั่งเอามันใส่ไม้หีบนี่ คือเก่งแท้ ซื้อเพิ่นมาคือกัน เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เด้อ โอ้ เข้าท่าแฮง บ่ตายจักโตนะครับ แล้วก็ขนาดไล่เลี่ยกัน สามอัน 20 เอาของเพิ่นออกไปให้มันย่างเบิ่งนะครับ เอา มันก็เป็นตาเบิ่งแต่ละบัดนี้ ป๊าด ย่างเป็นแถวเลยเนาะ บ่แตกแถวเลย ขายจังได๋ซั่นนี่ รวมๆ จังซี่
10 พัน
10 พัน
จานหนึ่ง 10 พัน
มีบวบ เห็ดหูหนู บักอือ ยอดบักบวบนำ โอ้ ขายประจำบ่
ขายประจำ
ถามชื่อได้อยู่บ่นี่ ชื่อหยังแม่ค้านั่น
ชื่อตุ๊กตา
ตุ๊กตานะครับ อยู่หลัก 14 เด้อ ร้านกะปูย่างได้นั่นล่ะ มาหาเพิ่นโลด นี่ เพิ่นมาขายประจำ เอาของเพิ่นขึ้นไว้ก่อน เพิ่นสิฮ้าย ต้องหงายไว้แนวนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิย่างเมือ ที่เด้อกะปูลาว ข้อยบ่ได้สนใจนะ ข้อยสนใจไอ้คนเฮ็ดนั่น คือจับมันใส่ไม้หีบได้นะ ทางพี้ ผักขะยาบ้านเพิ่นงามเด้อครับ แล้วก็บักกะท้อน บักต้อง บักเขือ กะปูย่างได้เป็นแถวคือกัน โอ้ย เห็ดอันนี้เฮาต้องซื้อบ่ หรือมันมีนำบ้านเฮา
ซื้อเขามาแต่
เห็ดหูหนูนี่ แม่น โอ้ บ้านเฮามักกินบ่ เห็นเพิ่นขายดีนะ เห็ดหูหนู แสดงว่าบ้านเพิ่นทั้งพี้มักนะครับ โอ้ มีลูกมันพร้อมนะครับพี่ อีปูเต็มเลย สามไม้ 10 สามไม้ 10 พันนะครับ ขายจักพันแม่ค้า
ขายเบิดหั่นบ่
โดย
100,000 เบิด
เบิดนี่ 100,000 นะครับ 200 เท่านั้นล่ะ บักหลายหนึ่งเด้อ เด็กหลายหนึ่ง อีหยังบุในถุงเรา หน่อไม้ หน่อไม้กำลังมา เด็กๆ
หน่อไม้ไผนี่ อันนี้นะเป่าเด้อ
ผักกูด หน่อไม้
จะแซ่บเนาะ
อู้ เพิ่นมีเหล็กไหลนำเด้อทั้งพี้ สามก้อน สี่ก้อน เหล็กไหลปั้นบักย้อยหนึ่ง มันสิเบียนะเห็ดปวก
เบื่อแล้วมันน้อยเดียวหวาน เบื่อแล้วมันน้อยเดียวขนาดมันหมดบ่เบื่อ
ยายเรากำลังปั่นข้าวนะครับ กับซี้นหลอด
เออ เขาละ
ยายจักปี
60 70 อันแรกลูก
60 70 ยังหนุ่มอยู่ ขายจังใดค่าจักพัน ลูกหลาขายจักพัน
ในเรื่องไม่ไปหาพัน
จักพันก็ อันละใส่5,000ได้ซ้ำใด5,000 5,000ได้จักอัน
นี่ 5,000นี่กันนะ
5,000ได้อันหนึ่งนี่บ่อันใหญ่ๆนี่บ่5,000โอ้
ตั้งแต่ไกลเครื่องปัก
เพิ่นมาตั้งฮ้านเด้อครับ จักปี
มาโมปี
7 ปีบ่แม่ 7 ปีนะครับ บักแง้วนะครับ
เดี๋ยวขอเอานี่ก่อน
โอ้ย หลายเติบเด้อ
246 เด้อ
หวานบ่
ส้มส้ม
ส้มแม่ค้ายืนยันเลยส้มส้มส้ม
กินกับแจ่วเด้อ
อันนี้มาชมธรรมชาติ
ขายจักพัน
มัน 5,000 ถ้าเป็นมัน 5,000
มัด5,000โล10,000นะครับส้มแท้
ส้มส้ม
กินชมกินชม
ส้มแท้เราบ่ตัวนำแม่ค้าขายเครื่องมาจากทะเลทะเลส่วนโต
ทะเลสตู
ขายหยังแหน่
ขายหลายอย่างเลย
หม้อ
เลย
อีหยังที่แบบว่ามาจากทะเลเฮาแหน่
ประเภทปลาหมึกแล้วกับปลาทู
ปลาหมึกปลาทูโดย โอ้น้ำเพิ่นให้มาจากของไทยเบิดเลย
สมจิตเลย Made in Thailand เลย
ป่วนบอกอังกฤษพอ Made in Thailand นะครับรวมทั้งลูกบ่มีพอนำนี่ แม่ก็บ่มีลูกสิ้น ขายประจำบ่
ด้วยครับประจำซื้อน้อย
หนูซื้อหยัง น้องน้อยเด้อเพิ่นมาขายประจำอยู่หลัก14นี่
เลย
ปกติเพิ่นมีของปลาขายบ่
แมนมีประมาณ2-3เดือน
บ่ฤาษีมีบ่
บ่นั้นครับมันพันเลย
<laughs> บรรยากาศตลาดหลัก14นะครับ เมืองจำปาสัก ช่วงนี้ช่วงประมาณบ่าย 2หน่อยๆนะครับแม่ค้ายังบ่เข้ามาหลาย แต่ว่าก็เริ่มตั้งฮ้านกันนะครับ ของขายก็มีหลากหลายนะครับ มีเห็ดป่า มีเนื้อแขเนื้อฟาน เนื้อแบ่บ่แม่นนะครับ ทั้งพี่เนื้อหมูเด้ออันนี้เนื้องัวอยากถามเด้โลจักพันเนาะเนื้องัวนี่
เนื้องัวโล130,000
130,000นะครับ เอาบ้านเฮา320สดๆเมืองลาวนะครับเนื้องัวสดๆงัวกระโดน130,000กับประมาณ200 260 บาทนะครับ 260 บาท 270 บ่เกินนี้นะครับ 130,000 ถ้าหมูเนี่ยจ้ะ
หมูโล 80
80 บาท
80 พัน
80 พัน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 160 170 ใกล้เคียงกับไทยนะครับ แต่เนื้องัวเพิ่นจะถูกกว่าประมาณ 260 บ้านเฮา 300 น้อยๆ เด้อ เอา นี่เด้อ ตลาดบ้านเพิ่น แบ้บ่มีบ่แบ้
แบ้บ่มี
แบ้บ่มีบ่
มีแต่หมูกับงัว
ม้ามีบ่
บ่มี
ม้าก็บ่มี ช้าง
บ่มีเลย
แค
บ่มี บ่มี
งู
บ่มีเลย
มีแต่อยู่หัวข่อยนี่แหละ งู <laughs> สดๆ เด้อครับ เนื้องัวบ้านเพิ่น ราคาบ่สูง เป็นงัวพื้นบ้าน ก้อยแซ่บ จุแซ่บ แซ่บเบิดว่าแต่ได้กิน แซ่บเบิดว่าแต่หิว คันบ่หิวแล้วบ่แซ่บปานใด